เฮ้ยหนูเล็กเป็นอะไรของเธอเนี่ยฮะ มานั่งร้องไห้เป็นหมาถูกเชือดเลยเนี่ย หยอกหยอกหยอกล้อเล่นล้อเล่นนี่ไหนมีเรื่องอะไรเล่าให้ฟังซิ
ก็เมื่อวานฉันทะเลาะกับพ่อ
ทะเลาะกับพ่อเรื่องอะไรอีกอะ
มีคนโทรศัพท์มาแบบว่าเป็นเบอร์แปลกๆโทรมาเป็น10 สายเลยโทรหาแม่แม่ก็เลยรับสายแล้วแม่ก็บอกว่าคุยไม่รู้เรื่องน่าจะเป็นไอ้พวกโรคจิตแม่ก็เลยส่งโทรศัพท์ให้ฉันคุย ฉันโกรธแทนแม่ไงฉันก็เลยด่าไอ้โรคจิตไปเลยนะฉันด่าว่าไม่ต้องโทรมาแม่กูมีผัวแล้ว
เจ๋งเป้งไปเลยนี่แล้วโรคจิตมันว่าไงบ้างอะ
มันก็บอกว่าเออกูรู้แล้วกูนี่แหละผัวแม่มึงโอ้โหฉันได้เจ็บแค้นแทนแม่นะฉันก็เลยด่ากลับไปชุดใหญ่
นี่สุดยอดมากเลยนี่แหละมันจะได้กลัวเราสักที
มันไม่กลัวสิ
ทำไมอ่ะ
มันด่ากลับฉันมาเนี่ย
ด่าว่าไง
มันด่าว่าเด็กบ้ามึงรู้ไหมนอกจากกูจะเป็นผัวแม่มึงอ่ะกูยังเป็นพ่อมึงด้วยกูนี่แหละพ่อมึงมันบอกว่าโทรศัพท์แบตหมดกูก็เลยเอาโทรศัพท์คนอื่นมาโทร โอ้
ไม่น่าเลย
ไม่น่ารับสายเลย
ไม่น่าด่าพ่อตัวเองเลย
อ้าวไอ้บ้าใครก็จะไปรู้ล่ะ พ่อก็เลยโกรธฉันเนี่ย
อะไร
ฉันรู้แล้ว
อะไรอ่ะ
ฉันว่านะฉันไปซื้อพัดลมไอเย็นฮาตาเลียไปหอพ่อดีกว่า
โอ้ยฉลาดมากเลยนี่ไอ้ขอจะเคืองเนี่ยเด้อไอ้อยากได้คือกันพัดลมไอเย็นฮาตาลีน่ะ
เดี๋ยวมึงเกี่ยวอะไรด้วย
ก็ไอ้อยากได้ไอ้ขอเนี่ยเด้อจะเคืองแน่
โอ้ยก็ไปหาซื้อไปสิ
ซื้อจากไหนไอ้ว่ามีเงินน่ะไอ้ขอละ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 